สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ รอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาของ UCL ระหว่างแมนซิตี้เจอกับแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดแต่แมนซิตี้ก็ถล่มยับคาบ้าน 4-0 ครับผม โอเค ฟุตบอลจบไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาดูคอมเมนต์ของแฟนบอลว่าจะคอมเมนต์ว่ายังไงกันบ้างครับ ในเพจแต่ละเพจครับผม ขออนุญาตยกตัวอย่างมา ไม่ใช่ทำให้เกิดการแตกแยกนะครับผม แต่ว่ายกมาเป็นเพื่อความสนุก ความคิดเห็นแต่ละคนว่าคิดยังไงกันบ้างกับทีมแต่ละทีมที่ตัวเองชอบครับรอไปชมกันเลยครับผม มาที่คอมเมนต์แรกที่นี่เอติฮัดนะเว้ย ไม่ใช่แอนฟิลด์หรือสแตมฟอร์ด ฮ่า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  มาที่คอมเมนต์ต่อมาซิตี้ดีทุกกระบวนการจริงๆวันนี้ ทุกตำแหน่งเล่นดีหมด แต่ขอชื่นชมมากๆเลยคือโรดดีมันเล่นอะไรของมันไม่รู้ แต่เก็บได้ทุกจังหวะจริงๆ เสียบอลนับครั้งได้เลย พื้นที่หน้ากองหลังปัดกวาดสะเงาเฉียว สุดจัด คอมเมนต์ต่อมาทีมจากสเปนก็ไม่เท่าไหร่ ไปแพ้ได้ไงต้อง 5-2 วะ เฮ้ย คอมเมนต์ต่อมา เดี๋ยวจะมีพวกอ้างว่าได้มาบ่อยแล้ว แชมป์นี้ก็แบ่งให้ทีมอื่นเขาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเรือทำได้ คอมเมนต์ต่อมา ยิง4ลูก ใครจะคิดว่ามาดริดจะโดนขนาดนี้ สมกับเป็นเต็งหนึ่งยูฟ่าจริงๆ รอบนี้แหละ คอมเมนต์ต่อมา ราชันชุดขาวปากแสบจำเอาไว้นะครับ บาเยิร์นมิวนิกโดนยังไง มาดริดก็เละ ที่นี่เอติฮัดเข้าใจนะ get เนอะบอกแล้วว่านรกทีมเยือนนะจ้า คอมเมนต์ต่อมา แล้วเจอกันอิสตันบูล คอมเมนต์ต่อมา ขอให้สมหวังนะครับซิตี้อายมาส่งทาง คอมเมนต์ต่อมา ขอเสียงราชันก่อนเกมหน่อยเว้ย ที่บอกว่าสนามไม่เกี่ยวอะที่บอกว่าจะตบซิตี้คาบ้านแบบปีที่แล้วอะจะบอกให้ปีที่แล้วถ้าเป๊ปไม่เปลี่ยนตัวออกยกชุดเพื่อไปพักซิตี้ก็ไม่แพ้หรอก แต่เอาเถอะนัดนี้คงเห็นแล้วที่นี่เอติฮัดสเตเดียม คอมเมนต์ต่อมาโอ้โหเธอเจ็บจี๊ดยอมจริงเกมนี้ คอมเมนต์ต่อมาแบบสู้ไม่ได้เลยแข็งโป๊กซิตี้เอาถ้วยไปเลยครับแยกย้าย คอมเมนต์ต่อมาซิตี้เล่นแบบไม่ไว้หน้าแชมป์เก่าเลยสุดเบอร์จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาทำทุกอย่างจริงๆเพื่อทีมที่แท้จริงเคลวินเดอบรอยคอมเมนต์ต่อมาการล้างแค้นไม่ว่าจะนานแค่ไหนการรอคอยวันที่ดีที่สุดดีเสมอเราทำได้สุดยอดทั้งสองทีมขอแฟนมาดริดเข้าใจและเป็นแรงเชียร์ให้พวกเราด้วย คอมเมนต์ต่อมายอมรับจากใจจริงครับ คิดไว้แล้วว่ายังไงก็ไม่ชนะตั้งแต่นัดแรกที่เจอกัน เอติฮัดนรกทีมเยือนอยู่แล้ว เจอกันใหม่ปีหน้าครับ สู้ได้แค่นี้ก็ถือว่ามาดริดสอบผ่านแล้ว แต่งงอยู่ไม่กี่อย่างคือ นัดที่แล้วเรดิโก้โคตรดี แต่ไม่เอาลง โรดิโก้พอลงตัวจริงทำผลงานไม่ค่อยได้ดีเท่าที่ควร โมดริดสภาพร่างกายแกก็เพิ่งหายเจ็บกลับมา ตัวสำรองน่าจะยังจะดีกว่า เบนเซมา วินิซิอุสหายไปจากเกม วอลเกอร์ เป็นแบ็คที่ทุกทีมควรจะมีจริงๆ ยินดีกับผู้ชนะด้วยครับฮาลามาดริดตลอดไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์แฟนบอลที่อยู่ในใต้คอมเมนต์แต่เราไปหยิบยืมออกมา แล้วเปล่งประกายเปล่งเสียงออกมาตามสไตล์ของบอลอบตถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้อีก เดี๋ยวเราจะจัดให้ไปเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับผม